สวัสดีครับ สมาชิก สุขภาพชีวศุขครับ วันนี้ผมมีสิ่งดีๆที่ผมเก็บไว้ ห้า เดือนแล้ว อยากจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ครับ ทราบไหมครับว่า ลูกค้าคนแรกที่ให้กำลังใจคลินิกชีวศุข เป็นใครครับ วันนี้ผมได้เรียนเชิญมานั่งใกล้ๆผมครับ สวัสดีครับพี่ไก่ครับ
สวัสดีค่ะ
กับพี่ไก่เป็น ลูกค้าคนแรกของคลินิกชีวศุข แล้วก็วันนั้นพี่ไก่ได้มาอุดหนุนให้กำลังใจ
ค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้พี่ไก่ครับ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
จนกระทั่งถึงวันนี้วันที่ สามสิบ กันยายน
ค่ะ
หกสาม ห้าเดือนกับแปดวัน
ค่ะ
วันนั้นทำไมพี่ไก่ถึงได้มาที่คลินิก จากวันนั้นถึงวันนี้ครับ
ค่ะ จริงๆแล้วอ่าต้องบอกว่านะคะ อันแรกเลยเนี่ยคือปัญหาสุขภาพของเรา
ครับ
ซึ่งเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องโดยตรง
ครับ
นะคะกับฟังก์ชันของชีวาศุข
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ตัวเองก็เคยได้รับการรักษาในประเภทนี้ จากที่อื่นมาก่อน
ครับ อ๋อครับ
นะคะแต่เนื่องจากความไม่สะดวกในการเดินทางอะไรต่างๆก็ดีนะคะค่ะ
ครับ
แล้วก็ข้อสองเนี่ยชีวาศุขเนี่ยเราเคยเห็นตอนที่เราไปหัวหิน
ครับ
ค่ะ เราก็เอ้ยอะไรอ่ะเอ๊ะสปามั้งหรืออะไรมั้งก็โอเคค่ะ คือสองครั้งสามครั้งที่เราผ่านค่ะ
ครับ
เราก็ติดอยู่ในในในสายตานะคะแต่มันคืออะไร
ครับ ครับ
พอดีวันนั้นคุณปรีชา
ครับ
ได้โทรไป
โทรศัพท์ไป
ค่ะโทรไปเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้อย่างนี้ บอกเลยนะคะว่า โดยความโดยโดยความสัมพันธ์
<laughs> ครับ
โดยการนับถือไม่ลังเลเลยค่ะมาเลย
ครับ ครับ
ค่ะเพราะนึกนึกก่อนเลยนะคะว่าคุณปรีชาไม่ไม่นำเสนอในสิ่งที่
ครับ
ที่ไม่ดีแน่นอนค่ะ
ครับ
จึงตัดสินใจมาดูด้วยตัวเองก่อน
ครับ
ค่ะ
วันนั้นทราบไหมครับว่าเป็นลูกค้ารายแรกของคลินิกที่มาวันนั้น
ตอนแรกไม่ทราบเลยนะคะ
ไม่ทราบเลยครับ
ใช่ค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะ
<laughs> ครับ
แต่พอทราบจากคุณปรีชานะคะ ก็มีความรู้สึกแรกก็คือ อืม จริงๆแล้วเนี่ยด้วยจิตที่บริสุทธิ์เนี่ยนะคะ
ครับ
มันจะจูนกันได้ง่าย
ครับ
ทำไมคุณปรีชาพูดแล้วเชื่อนะคะ
ครับ
ทำไมเราต้องมาค่ะ แล้วทำไมเราไม่ลังเลเลยในการที่จะตัดสินใจว่าเรามาใช้บริการที่นี่เถอะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ ได้รับพี่ไก่ฟังแต่วันนั้นว่า คลินิกชีวศุขที่นี่แห่งนี้เนี่ย ขอภาวนาตัวว่าจะดูแลพระคุณเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ดูแลคุณแม่ชีเนี่ยไม่เก็บสตางค์เลย ก็เล่าพี่ไก่ฟังนะครับ พี่ไก่ก็อนุโมทนาบุญจำได้ไหมครับวันนั้นที่คุยกัน
จำได้ค่ะ
นะครับ แล้วก็ผมถือว่า ปัจจัยที่ท่านทั้งหลายได้มารักษาที่ชีวศุขเนี่ยได้มาบริจาคร่วมกันทำบุญร่วมกัน เป็นสะพานบุญร่วมกันนะครับ พี่ไก่ครับ แล้วการรักษาของนักกายภาพ ที่ผ่านมา กับการเปลี่ยนแปลงร่างกายที่เราอาจจะมีเจ็บป่วยบ้างเป็นยังไงบ้างครับ
คือในส่วนของการรักษาเนี่ยนะคะค่ะเนื่องจากว่าเรามีประสบการณ์การรักษาในในระบบนี้มาก่อนแล้ว
ครับ ครับ
เมื่อมาพบกับที่นี่นะคะ บวกกับเรื่องของเครื่องมือใหม่ๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ความใส่ใจของน้องๆนะคะนักกายภาพเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเรามาถูกทาง
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ไม่เสียแรงที่เราได้มอบความไว้วางใจ แล้วก็คิดอยู่เสมอว่า เราต้องมาเจอสิ่งที่ดี
ครับ
ค่ะ ตรงนี้เนี่ยต้องเรียนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าไม่ได้มาเพื่อโฆษณานะคะ แล้วก็ไม่ได้มาเพื่อจะบอกว่าคุณปรีชาเนี่ยเก่งนะคะ
ครับ
แต่ว่าเรามาเพื่อจะบอกว่าคุณปรีชาเนี่ยไม่เคยนำสิ่งที่ไม่ดีมาให้ผู้คนทั้งหลาย
ครับ
ค่ะ
โอ้ กราบขอบพระคุณที่ได้กรุณาให้กำลังใจนะครับ
ค่ะ
ก็พี่ไก่เคยแนะนำครูบาอาจารย์
ใช่ค่ะ
มารับการรักษา
ค่ะ
นะครับ ผมอาจจะยังจำไม่ได้ว่ามีพระกี่รูป ท่านอาจารย์กี่รูปนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็อาจจะหลายรูป
ใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่าผลที่ได้รักษาไปแล้วครูบาอาจารย์ได้ตอบโจทย์พี่ไก่ยังไงบ้างครับ
คือต้องเรียนเลยนะคะว่าเป็นคนที่ทำอะไรแล้วเนี่ยชอบติดตาม
ครับ
ค่ะ ก็จะไปเรียนถามท่านค่ะนมัสการถามว่าเป็นยังไงบ้างนะคะดีขึ้นไหมนะคะแล้วก็อยากจะทำอะไรอีก
ครับ ครับ ครับ
เช่นการต่อเนื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านก็บอกเลยนะคะว่าโยมที่ไปวันนั้นน่ะคือเหมือนกับว่าเหมือนกับสิ่งที่ท่านไม่เคยเจอมาก่อน
อืม ครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายๆ ไม่ต้องกังวล
ครับ
เช่นไม่ต้องกินยา
ครับ ครับ
นะคะ ซึ่งท่านผ่านมาเยอะแล้วระบบนั้นนะคะค่ะ
ครับ ครับ
ไม่ต้องกินยา แล้วก็ที่สำคัญคือหมอหรือนักกายภาพที่เข้าไปดูแลเนี่ย
ครับ
ได้สื่อสารได้อธิบาย
อธิบายให้ฟังอืม
ค่ะซึ่งส่วนนี้เนี่ยเราคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ครับ
ค่ะ กับการที่ให้เขาเดาเอง
อืม ครับ
วาดภาพไปเองมโนเอง
ครับ ครับ
ค่ะ อันนี้คือมีคำตอบจากตัวจริงเสียงจริงให้เลย
<laughs> ครับ ครับผม
ค่ะ
จึงเป็นที่มาของคำว่าชีวสุขรักษาด้วยใจสุขใจด้วยกัน
ค่ะ
สุขใจทั้งผู้รับการรักษา สุขใจทั้งผู้ให้การรักษา
ค่ะ
สุขใจทั้งผู้แนะนำมารักษา
ค่ะ
น่าเป็นอย่างนี้ครับ ครับ นี่คือเรื่องราวของ เอ่อ ชีวศุขที่อยากจะเล่าสู่กันฟังถึงลูกค้าคนแรกที่อยู่ในใจของพวกเราชาวชีวศุขตลอดเวลา ผมเชื่อเหลือเกินว่าในสายใจที่เราได้มีต่อกันเชื่อมใจกันเนี่ย เราก็จะนำสิ่งดีๆ นำคนดีๆ เข้ามาอยู่ในวงจรดีๆอย่างนี้ พี่ไก่ก็อยู่สายบุญ ผมก็อยู่ในสายเดียวกับพี่ไก่ด้วยกัน เพราะฉะนั้น เอ่อ อยากจะกราบเรียนกราบนมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ คุณแม่ชี เอ่อ จะอยู่ที่ใดก็ตามในประเทศไทยเรา หากว่าท่านทราบข่าว ท่านอาพาธ พี่ไก่ก็พร้อมจะไปบอกไปอาราธนาไปกราบนะครับ พวกเราในนามของชีวศุข พี่ไก่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวศุข ก็พร้อมที่จะดูแล อย่างดี พี่ไก่บอกหลวงปู่หลวงตานิดนึงครับ
ค่ะ
ครับ
ก็อยากจะกราบนมัสการ ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ทุกนามนะคะ ตลอดจนถึง แม่ชี ซึ่งถือปฏิบัติในเรื่องของศาสนาเนี่ยอย่างดีงามมาตลอดนะคะ
ครับ
ให้ท่านได้สบายใจว่า ในส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ยนะคะ ยังมี คนที่คิดถึง ผู้ปฏิบัติดีเหล่านี้ แล้วก็พร้อมในการที่จะให้บริการด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์จริงๆเหมือนกัน พร้อมกันนั้นเนี่ยอยากจะเรียนนะคะ
ครับ
ผ่านกับทางสื่อตรงนี้เลยนะคะ
ครับ
ว่าการที่คุณปรีชามีปณิธานที่แน่วแน่
ครับ
ในเรื่องของการสนับสนุนการรักษา
ครับ
ครูบาอาจารย์เหล่านี้นะคะค่ะ
ครับ
โดยที่มีการสนับสนุน นะคะ
ครับ
ตามที่คุณป้าเข็มทองเรืองกิติยาที่เป็นผู้ใหญ่ที่ตัวแกเองเนี่ยให้ความนับถือมาตลอดนะคะ
ครับ ครับ
ท่านได้ เหมือนกับเป็นกองทุน
ใช่ครับ
ค่ะ สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะได้ดูแลครูบาอาจารย์ แต่เชื่อว่านะคะ
ครับ
สิ่งนี้เนี่ยจะเป็นอานิสงส์ที่จะทำให้เกิด พลังอันมหาศาล และก็เป็นบารมีในการที่เราจะก้าวเดินไปด้วยความสง่างาม แล้วก็ด้วยความสำเร็จของชีวาศุขค่ะ
ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะขยายผลกองทุนชื่อว่าปันบุญปันสุขที่มี ผู้มีศรัทธาได้ก่อตั้งขึ้นโดยคุณเข็มทองเรืองกิติยา ผมจะไปสัมภาษณ์ในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ขอกราบขอบคุณพี่ไก่ครับ สวัสดีครับ